สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Young@Heart Show นะคะ หลายคนบอกว่าไอมานานนะคะ ไม่ใช่ I love you แต่ไอจริงๆ ไอเรื้อรังไม่หายสักทีนะคะ บางคนก็บอกระวังนะ เป็นเรื่องของหลอดลมอักเสบนี่จริงหรือเปล่านะคะ ดังนั้นวันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันค่ะ กับทางด้านของนายแพทย์ธนกร ทรรศนียศิลป์นะคะ อายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจจากโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราแตะถึงคำว่าโรคหลอดลมอักเสบสัมพันธ์กับอาการไอนะ หลอดลมอักเสบคืออะไรคะ
หลอดลมอักเสบนี่คือภาวะที่เยื่อบุผนังหลอดลมเนี่ยมีอาการบวมน้ำมีอาการระคายเคืองแล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นมา ซึ่งการอักเสบเนี่ยจะกระตุ้นให้มีการหลั่งสารคัดหลั่งพวกเสมหะอะไรเยอะขึ้น เวลาเสมหะเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะไปอุดทางเดินหายใจนะครับทำให้หายใจลำบากมากขึ้นเกิดอาการไอมากขึ้น
อือฮึอันนี้คือโรคหลอดลมอักเสบแต่จริงๆแล้วถ้าเราไอมันอาจจะมีสาเหตุเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดการไอ
ใช่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบได้บ่อยๆแต่ยังมีสาเหตุอีกมากมายที่ทำให้คนไข้ไอยังมีทั้งเรื่องของไซนัสเรื่องของ
อ๋อ
โรคปอดเองหรือว่าเป็นเรื่องของพวกอาการภูมิแพ้
อือฮึค่ะ
นี่ก็ไอได้
แต่วันนี้เราจะเจาะไปที่เรื่องของโรคหลอดลมอักเสบนะซึ่งมันเกิดจากอะไรอยู่ๆมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคุณหมอ
ครับ ครับหลอดลมอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุที่เกิดเนี่ยมันกว้างนะครับอาจจะแบ่งเป็นระยะฉับพลันกับระยะเรื้อรัง ระยะฉับพลันเนี่ยคือมีอาการน้อยกว่า1เดือนนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะสัมพันธ์กับการติดเชื้อ
ค่ะ
โดยเชื้อที่เจอบ่อยๆก็คือเชื้อไวรัส
อ่าฮะ
นะครับไวรัสก็เป็นพวกหวัดไข้หวัดอะไรเงี้ยครับทำให้มีอาการของหลอดลมอักเสบฉับพลันได้อีกอันนึงที่เจอได้คือการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับแต่ไวรัสจะเป็นสาเหตุที่พบมากกว่า นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็ที่ไม่ใช่การติดเชื้อจะเป็นกลุ่มที่เกิดจากการสูดดมสารระคายเคืองหรือก๊าซระคายเคืองเข้าไปทำให้มีอาการหลอดลมอักเสบฉับพลันได้ในกลุ่มเรื้อรังเนี่ยก็จะมีอาการมากกว่า3เดือนขึ้นไปส่วนใหญ่กลุ่มพวกนี้หลักๆที่เจอในประเทศไทยก็คือเจอจากการสูบบุหรี่
อือฮึ อืม ค่ะ
จะเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังจากการสูบบุหรี่เรียกว่าโรคหลอดลม อุดกั้นเรื้อรังจากการสูบบุหรี่นะครับ
อืม
ก็อีกอันนึง ก็ที่เจอบ่อยก็จะเป็นกลุ่มของโรคกรดไหลย้อนเวลาเราเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวมีการสูดสำลักกรดเรื้อรัง
ค่ะ
กรดมันก็จะเข้าไปในตัวหลอดลมเกิดการระคายเคือง เกิดเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังได้อันนี้ก็เจอบางคนเขาก็
โอ้
ไม่ได้แบบ อาการอาจจะไม่ได้ชัดเจนแต่พอมาซักประวัติกลับไปแล้วมันเหมือนอาการของกรดไหลย้อนแล้วก็มีอาการไอเรื้อรัง
อือฮึคือบางคนไม่รู้นะเข้าใจว่าไอ้ฉันไออ่ะแต่พอย้อนกลับไปเอ้ามันเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนขึ้นไปทำให้ไอได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะคะแต่ทั้งนี้ค่ะ มีการบอกไหมว่าคนกลุ่มไหนเป็นมากเป็นน้อยผู้ชายผู้หญิงหรือ มีอะไรเฉพาะเจาะจงไหมคะคุณหมอ
ไม่มีครับจริงๆก็เกิดได้หมดกว้างกว้างมาก
กว้างมาก อือฮึอือฮึค่ะทีนี้อาการที่เขาจะเป็นเขาจะมีอาการยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อ่า อ่า หลักๆก็หนึ่งก็คืออาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหนื่อย
อืม
มีอาการไออาจจะไอมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะก็ได้ ร่วมกับอาจจะหายใจแล้วได้ยินเสียงวีสวีสวีส ในช่องอก
อืม
เป็นอาการของหลอดลมมันตีบนะครับหรือถ้า
ค่ะ หายใจยากไหมเหมือนหายใจยากเหมือนแบบหายใจเข้าไปยาก
ใช่ครับหายใจต้องใช้แรงเยอะในการหายใจนะครับหรือว่าถ้าเกิดจากการติดเชื้อหลอดลมอักเสบเนี่ยก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นมีไข้หรือมีอาการ น้ำมูกเจ็บคอเสมหะพวกนี้ก็อาจจะเกิดร่วมกันได้
อือฮึค่ะปกติถ้าคนเป็นเนี่ยบางทีเขาก็ใช้เข้าใจว่าเขาเป็นหวัด
อ่า
หรือไม่สบายเขาก็จะไปทานยาปกติมันจะพอให้บรรเทาได้บ้างไหมคะคุณหมอหรือว่าต้องรักษาเฉพาะทางไปเลย
ครับ ครับ คือถ้าเกิดจากกรณีติดเชื้ออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อไวรัสนะครับซึ่งปกติเชื้อไวรัสเนี่ยร่างกายจะหายได้ด้วยตัวเองประมาณ7-10วันก็อาการก็จะดีขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ขอให้รักษาประคับประคองเช่นมีไข้ก็ทานยาพาราเซตามอล
ค่ะ
มีเสมหะก็อาจจะทานยาละลายเสมหะ ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะหายได้เองแต่ในกลุ่มที่เป็นเชื้อแบคทีเรีย อาจจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะร่วมกับการรักษาตามอาการร่วมด้วย
อือหือคุณผู้ชมบอกเอาแบ่งยังไง
ครับ
<laughs> ไวรัสกับแบคทีเรีย
อ๋อ ส่วนใหญ่จะมีข้อสังเกตนะครับถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียเสมหะมักจะค่อนข้างเขียวเป็นคล้ายๆเป็นสีหนองนะครับแล้วก็อาจจะมีไข้ค่อนข้างสูงนะครับอาการก็จะดูป่วยเยอะ นะครับทีนี้ทั้งนั้นมันคงแยกยากอาจจะต้องอาศัยการตรวจเพิ่มเติมหรือว่าอาศัยคุณหมอเป็นคนพิจารณาอีกที
ค่ะ อือฮึค่ะสมมุติว่ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคุณหมอแนะนำยังไงคะทานของอุ่น
ครับ
หรือว่าควรจะดื่มอะไรเป็นพิเศษทานอาหารอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม ก็หลักๆก็พักผ่อนให้เพียงพอเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่2ก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็รักษาร่างกายให้อบอุ่นนะครับกรณีถ้ามีอาการไอหรือมีอาการ เสมหะก็อาจจะทานยาละลายเสมหะทานยาแก้ไอได้มีไข้ทานยาลดไข้นะครับทานอาหารให้ครบ5หมู่ธรรมดานี่แหละแล้วก็ กรณีถ้าอาการมันผิดปกติหรือแย่ลงแนะนำว่าให้มาพบแพทย์
ค่ะ อือฮึปกติมันจะมีอะไรที่มันแทรกซ้อนมักจะมาแทรกซ้อนตอนที่เรามีอาการอย่างนี้ไหมคะ
นะครับ อืม ครับก็ปกติแล้วถ้าเกิดจากการติดเชื้อนะครับก็ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้คือตัวเชื้อเนี่ยมันลามลงที่ปอดเพราะว่าหลอดลมกับปอดเป็นสิ่งที่ต่อกันนะถ้ามันลามลงปอดก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าปอดอักเสบนะครับพอเกิดปอดอักเสบ
ค่ะ
ก็จะมีอาการที่มันเปลี่ยนแปลงอาจจะหอบเหนื่อยเยอะมีอาการหายใจแล้วเจ็บหน้าอกมีเสมหะเปลี่ยนสีอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในภาวะหลอดลมอักเสบฉับพลันแต่ในกรณีหลอดลมอักเสบเรื้อรังเช่น
อือฮึ
โรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่เป็นหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังจากการสูบบุหรี่เนี่ย ถ้ามีปัจจัยมากระตุ้น เช่น ช่วงนั้นอาจจะเป็นหวัดไม่สบายมียังสูบบุหรี่อยู่ หรือว่ามีสารอะไรที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง
ค่ะ
ก็จะมีอาการ กำเริบฉับพลัน หรือมีอาการฉับพลันขึ้นมา ซึ่งกลุ่มพวกนี้เองเนี่ย ถ้าอาการแย่มากอาจจะถึงขั้นระบบหายใจล้มเหลว
โอ้
ได้
แล้วปกติถ้าเป็นกลุ่มคนพวกนี้ที่เขาหนักๆแล้วไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะดูแลเขายังไงคะ
ก็อย่างแรกก็ต้องซักประวัติตรวจร่างกายหาสาเหตุก่อนว่าเป็นจากอะไรนะครับ
อือฮึ
ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ากรณีที่เป็น อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเป็นระยะฉับพลันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นโรคติดเชื้อเราก็ประคับประคองนะครับให้ยาปฏิชีวนะ ให้ยาขยายหลอดลมให้ยาละลายเสมหะแต่ถ้าเป็นเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคจากการสูบบุหรี่ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมีอาการตั้งแต่หนักเลยถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับหรือว่าอาการไม่มากก็อาจจะพ่นยาฉีดยาขยายหลอดลมอันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับแต่หลักๆในกลุ่มคนไข้พวกที่เกิดจากการสูบบุหรี่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
การรักษาหลักๆก็คือการหยุดสูบบุหรี่ร่วมกับการรักษาพวกยาขยายหลอดลมเป็นหลัก
ค่ะนะแล้วถ้าเป็นกลุ่มคนที่คุณหมอบอกว่าเกี่ยวกับพวกกรดไหลย้อน
ครับ
นะคือกรดไหลย้อนบางคนก็บอกงั้นฉันไปกินยาพวก ลดกรดหรือว่าจัดการกับเรื่องกระเพาะคอก็ต้องกินด้วยไหมคะพวกขยายหลอดลมหรือการดูแลรักษาหลอดลมอะไรต่างๆต้องกินคู่กัน2อย่างเลยไหมคะ
ลดกรด อ๋อ ไม่ครับจริงๆหลักๆถ้าเกิดจากกรดไหลย้อนการรักษาต้องรักษาต้นเหตุก็คือรักษากรดไหลย้อนถ้ารักษากรดไหลย้อนได้ดีเช่น ให้รับประทานยาลดกรดแล้วก็ควบคุมปัจจัยอื่นภายนอกเช่นพฤติกรรมการทานอาหารการกินนะครับเช่นชากาแฟบุหรี่อะไรอย่างนี้หรือรวมถึงการลดน้ำหนักด้วยในคนที่น้ำหนักเยอะ
ค่ะ
นะครับก็อาจจะทำให้อาการไอเนี่ยมันดีขึ้นเองหลอดลมอักเสบมันดีขึ้นเองเพราะว่าเราหยุดวงจร
อืม
การสูดสำลักกรดเรื้อรัง
เพราะบางคนเนี่ยเคยได้ยินว่าเวลาเขาเป็นกรดไหลย้อนบอกคอก็เป็นไอกรดไหลย้อนก็เป็นกินทั้งยากระเพาะกินทั้งยาแก้ไอ2อย่างพร้อมกันเลย
อ๋อ อันนี้อาจจะไม่ถูกต้องอาจจะกินยาเยอะเกินไปด้วยนะ
อืม ค่ะก็ควรจะเลือกให้รู้ว่าไอเราเกิดจากอะไรและแก้ตรงนั้นแต่ที่สำคัญคือไปหาคุณหมอ
ใช่รักษาตรงนั้น ใช่เพราะว่าแพทย์จะเป็นผู้ประเมินอีกทีว่าเป็นจากสาเหตุอะไร
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเราหมั่นเช็คตัวเองนะคะว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะและอย่ากลัวคุณหมอค่ะไปถามคุณหมอว่ามันเกิดจากอะไรนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนตอนนี้ไปติดตามกับพี่บัญชากันต่อเลยค่ะ